ทุกคนเลยเล่นเฟซเพนกับจะเฮ็ดคับเค้กเลยก็เลยสิจัดซาคลิปนี่ว่าส่วนผสมมันเลยก็มีอยู่แล้วฮะนะทุกอย่างเลยแนวแตงเค้กมันก็มียุต้เย็นแล้วละกัแต่มากรวดเบื้องหลังมันก็พอมีครบอยู่แล้วก็เลยเช็ดนี่อันแผ่นทองขับเค้กนะก็มีอยู่ฮันคือมาแท้ดุดดแล้วแหละเฮ็ดเธอหนึ่งแล้วแล้วเลยก็สิมาเกี่ยส่วนผสมอื่นๆเนาะก็มีแป้งซายเนกผสมมีนมสดมีเนยมีแนวแตงหน้ามีวิปปิ้งครีมแต่แล้วบนใ่จะวิปปิ้งครีมเด้อทุกคนคือมาต่อมันเกิดฟ้าพราะน้องสเปนอยู่ เริ่มแรกเลยกับเจียวแป้งสาลีเนยผสมนี่นะโจ๊กเครื่องเอามาใส่ซ้ำเลยบันแล้วเลยกสบใส่ผงฟูลงไปกาใส่ซรงหนึ่งแล้วก็บางคนก็ใส่เบกกิ้งโซดาแต่ว่าเรยบม่มีแลวก็เลยใส่ผงฟูแล้วก็ใส่เกลือไปน้อยนึงพอว่าตัดมันนะแล้วก็คนๆให้มันเข้ากันดีแล้วบันแล้วเลยก็จะเอาเนยจืดว่าแล้วออกจากตู้เย็นปาไว้หึงเติบแหละแล้วก็ใส่ประมาณ50กรัมนี่แหละมันก็จะอ่อนๆแล้วก็จะมันมาปั้นๆๆแบบนี้ให้มันม้นๆเลยปั้นเนยเนาะมันก็จะเอายากๆแต่เพราะว่ามันปืดไปปืดมาอยู่ พอตะปันแล้วแล้วก็ใส่น้ำตาลไปจอกนึงแล้วเอาจอกอันนี้พองนะมันสบายๆเนาะพอดีเป๊ะๆเลยส่วนผสมนะพอใส่น้ำตาลไปแล้วแล้วก็ที่ปั้นปั้นๆให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีแล้วก็ให้น้ำตาลมันแบบว่าโฟร์แตกๆออกแดงนะแบบแล้วแล้วก็สิใส่ไข่ไก่ไปสองฟองคั้นไข่หน่อยๆแล้วก็สิใส่สามฟองแต่ว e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  ่าอันนี้สองฟองก็น่าจะพอแล้วแหละแล้วจาใส่ไข่แล้วแล้วก็สิมาปั้นปั้นๆให้ส่วนผสมอันนี้แหละเข้ากันดีคือเกลืแล้วสิปั้นเอาโดนๆปั้นจนเนื้อมันเนียนให้น้ำตาลมันแตกไปแล้วจึงสิเซา พราะว่าบุยากให้น้ําตาลมันเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ฮะนะแล้วไปแล้วเลก็จะเอาแป้งที่ว่าผสมไว้ฮะนะมารกงใส่แบบนี้เลยให้เนื้อมันละเอียดดีกันซีบุโกงก็ได้นวแต่ว่ากงแล้วมันเนื้อมันสละเอียดก่าแล้วมันก็สะขักกลัวใส่แป้งลงไปแล้วก็สะปั้นๆน้อยนึงบัลแล้วก็สะใส่กินวานิลาไปที่จริงกะจะจะใส่วานิลาปิดน้ำนะแต่ว่าเล่ก็คือบุมีกเลยใส่ตัวเป็นผงเอาแล้วปแล้วก็เอานมสดรสจืดมาโจกหนึ่งแต่ว่าสใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันหมเาะจะป เอาเนลตีนามาตีเอาได้แต่ว่ามันก็ได้คือกันนั่นแหละพอมีเนลปั้นแล้วมันก็จะลวกสบายขึ้นตืมแล้วบรรเล้วเลวก็เอานมที่เหลือนะมาทอกใส้หมดเลยแล้วก็ปั้นต่อไปและจะตีแล้วก็จะปั้นอ้าวดนอยู่ใดจนกว่าเนื้อมันจะแบบเนียนๆแล้วก็บรให้มีเม็ดน้ำตาลอยู่ผู้แหละและจึงสีสาวปั้นแล้วนี่ปั้นแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะหน้าตามันบรรเล้วแลวก็จะเอาพธาสติกลงมาเกี่ยมแล้วก็จะเอาแผ่นทองขอบเค้กนี่เลยใส่ลงไป จริงๆก็จะมีพาทาสำหรับเพจคับเค้กนแต่วาเล่ฮันโบมีแล้วก็เลยจะเอาแผ่น้องคับเค้กนี่นะส่งอ่านมา้ซนใส่กันเพื่อให้ว่ามันแข็งๆเพื่อให้มันโบนย่ยไปย่ยมาเออแล้วมันกับโบนาเซียอีกแล้วแล้วจะขีดไดพอแผ่น้องขับเค้กมันเรียนกันแล้วแล้วก็จะเอาแป้งที่ว่าผสมไว้หละแมายโยดใส่เลยทำอิฐแล้วก็จะใส่บ่วงหนึ่งก่อนแล้วสิบุใส่ลายปันได้เพราะว่ามันย่วยไปย่อยมาคือแล้ว่าหละใส่น้อยๆเห็ดอันน้อยๆเอากับ่กเป็นอย่างนึงเนาะเอาเห็ดกินเองค่ะ่ไดาเห็ดขาย ระบาเลซายมันก็จิเอาเจือไปเจือมาได้ทุกคนก็จะถือซาเด้อได้ก็แปลว่ามือบนิ่งปันใดนะระบาดแล้วมันก็คือน้อยโพดแล้วก็เลยเอามาเติมเติมติมใส่อีกแต่ละอันเนาะให้มันเอาลายขึ้นไปแล้วแล้วก็สิโตะโตะแล้วก็เอาไปใส่ตะอบเลยซึ่งว่าแล้ก็อบอยู่ที่อุณหภูมิ180องศาประมาณ15หาวนาทีนี่แหละเบิ่งคือมันเอาสุกแล้วแล้วก็เอาไม้จิ้มแคลวนำมาย่างย่างเบิ่งแป้งมันยังติดไม้ก็แปลว่าผู้สุกเนาะแล้วก็ทาอีกประมาณ5นาทีนี้ก็ถือว่าได้แล้วหน้าตาของเค้กแล้ก็สิประมาณนี้เลยแต่ว่ามันยังบ่แล้วเนาะแล้วจะทาให้มันเย็นก่อนแล้วแล้จึงจะเอาวิปปิ้งครีมใส่หั่นแหละ แต่ัลเล่ก็สิมาเก็บเก็บเอาแผ่นหงคับเค้กที่ว่าเลยใส่สองอันนะสิเอามันโอไปอันหนึ่งก่อนสิจงไว้แต่แบบนี้เลยขั้นตอนนี้ก็คือแล้วตรงได้ทาทุกคนทาให้มันเย็นแล้วไอ้ดาเราก็มาเห็นอย่างนี้มาขอขอกินอย่างเออที่จริงเพื่อนเห็นอันนี้เห็นแนวแตงนะนะทุกคนเพื่อนอยากกินเพื่อนมักแหงเห็นสีสันมันสวยงามนะเพื่อนยากยากแล้วเพื่อนก็เล่นมาขอขอกินแล้วแลก็แล้วให้น้อยนึงก็คือกินแป๊บเดียวแล้วก็หมดเลยไอ้ดาขันของทึกใจก็สิประมาณนั้นแหละแล้วก็อยากได้อีกแล้วก็เลยเอาให้้ตัวนี พราะว่าตัวนั้นทหามันยังน้อยเดียวใกล้ชิ้นหมดแล้วก็เลยให้ตัวนี้มาแทนแล้วนางก็ดีใจเบิ่งยิ้มแท้ยิ้มวาเออแล้วก็มีคนทวงกันยูน่าคัอีดาว่าเป็นอย่างแดงๆก็คือตุ้มเลยทุกคนตุ้มฮอนท่นะแล้วพอเค้กมันเย็นแล้วแล้วก็ชิมาตบแต่งโดยวิปปิ้งครีมนี่เลยคนแล้วก็คือความแลวๆอีหลีวิปปิ้งครีมมันก็คือบบได้แล้วแบบมันปะไปโดนเติมแะ้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วมันบเป็นแล้วหะนะเบิ่งแลวีิใส่ทางอดนี่มันก็งามอยู่ดแต่ว่าปะไปน้อยนึงดนนนไปปปแลล้้วเเ็าื่อยง และแรกก็คือแบบว่ามือบุ่ยงปันใดน,น้และใสครีมบงามปันใดทุกคนก็จะถือสาได้ว่ผใสครีมงามๆนะจะเลิศเลยแต่แล่แบบใส่มือบุ่ยงได้ใสบงงามได้ผัดตื้มใสอันวิปปิ้งครีมมันบุเป็ลได้ก็นเลยแบบเล่ๆเนียเดี๋นี้ทุกคนเลยเาตายกัย่าเนาะทุกคนพอได้กินมือหน้าแบบซื้อเครื่องไม่ไม่มาและเห็ดงามๆมเอาเมื่อนี้ก็คือแบบว่าพอเห็ดแกหิวไปกอนใาอนนันแนวแตงหน้าก,าก,กะแบบเอาที่เหลืออยู่ตู้เย็นน่ะมาแตงก็จะได้แต่ประมาณนี้เลยทุกคนขันแล่คิดยากินอย่างเล่กบุคิดให้มันยุ่งยยยาาาากกมมมีหงล็เออปปรระะะุุต่ไน แล้วเบื่องหากระใสไปไวิปปิ้งครีมก็คือโยยลงแล้วทุกคนโอ้ยตายตายตายก็คือแบบตอนแล้วทุกคนว่ามันได้อยู่วนี่หน้าตามันจะประมาณนี้แหละคัพเค้กกับโดนัทป็นนั่นของหวานที่วาเลมักแหงทุกคนนี้หน้าตามันจะประมาณนี้แล้วจะแกะให้เบิ่งเนื่อง,งจาก่าเลไ่เค้ไปน้อยเดียวนาะมันกระิเอาเป๊ะเฮามีพรทธาเ็ดคัพเค้กนะใส่ไปเต็มเต็มเลยนะเนาะเอาไปอบม,มันก็จะยญ่ๆงา,า,ามๆของแลกก็ได้แบบจําเป็นนี่กัดเข้าไปก็แซ่บแห้งทุกคนฟินแห้งเค้กแล้วแลวก็สิมส่งกาแฟอันมอต้มนมกะซู้ชีวิตแห ค้างหม้อนมไว้แล้วแหละก็จะไปเบิ่งสองพ่อลูกเบิ่งกะจะลินน้ำอยู่นี่ก็คือกาแฟที่แรกกินประจำที่แรกเคยบอกกันแหละแล้วก็สิต้มนมสดไว้เนาะแล้วก็สิเอากาแฟใส่บ่วงนึงน้ำตาลใส่บ่วงนึงก็สิสองสองจอกเพราะว่าฟ้าน้ำแล้วพอนมสดมันฟดแล้วก็สิเอานมน้ำมาทอกใส่กาแฟแบบนี้เลยส่งง่ายๆแซ่บๆแล้วมักแหงกาแฟนมจริงหันเลยก็ควรเช็ดกาแฟเย็นกินเนาะเออแมนแมนทุกคนมือนะว่าอากาศฮ้อนๆก็กินกาแฟอยู่มันติดนาะนะทุกคนส่งแล้วก็เอื้อนฟ้าไวแล้วแล้วว่าเชียวกาแฟไปให้แต่เราก็ยังมัวใส่แผ่นเพื่อนไอ้ได้อ่กกเอาามนนัังิบดย นะฟินๆเอ,อดาก็กินเสร็จได้ครับค้ีกฮันแล้วก็ต้องมีกาแฟให้เพื่อนนำกาแฟของเอดาก็คือเอาน้ำมาผสมกาแฟน้อยนึงี